สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lit Life นะครับวันนี้จะมากินผักแปลกๆนะครับป้าเอามาให้กินนี่นะครับ มันเป็นเรียกว่าบีทรูทนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับมันเป็นเหมือนเป็นหัวพืชแบบมันอยู่ใต้ดินนะเออผมมันสีม่วงๆนะทุกคนมันเป็นผักนะครับมันมันดีต่อสุขภาพนะครับป้าเลยเอามาให้ชิมนะครับเนี่ยก็อยากจะมาชิมดูนะครับลองรีวิวเลยแล้วกันนะ กลิ่นมันเหมือนดินนะ กลิ่นมันเหมือนดินอ่ะ มันน่าจะอยู่ใต้ดินกลิ่นมันเลยเหมือนดินเดี๋ยวชิมเลยดีกว่าไม่ต้องเสียเวลา อืมรสชาติไม่แย่นะครับมันหวานอ่ะมันไม่เหมือนผักเลยกินได้กินได้อร่อย อืมนึกว่ารสชาติจะแย่นะครับกลิ่นมันเหมือนดินแต่ว่ากินเข้าไปมันหวานๆนะครับมันน่าจะดูดซึมแร่ธาตุอะไรในดินมาแบบเหมือนพวกมันอะไรพวกนั้นอ่ะอืม อร่อยดีไม่เคยเห็นเหมือนกันบ้านเราประเทศไทยอะนะอืมโอ้เขาบอกว่าเป็นพืชเมืองหนาวนะครับผมเป็นผักเพื่อสุขภาพด้วยเนี่ยเนี่ยเป็นหัวพืชที่รากสะสมอาหารอยู่ใต้ดินนะครับมันเลยแบบมีอะไรหวานๆวิตามินอะไรเยอะในประเทศไทยก็มีนะผมไม่เคยกินอ่ะบอกว่าถิ่นกำเนิดในแถบเมดิเตอร์เรเนียนแถบยุโรปในประเทศไทยสามารถปลูกได้ทั้งภาคเหนือแต่ผมไม่เคยกินนะครับอันนี้ผมอาจจะกากเองหรือเปล่าไม่เคยกินเขาบอกว่าปลูกได้ในภาคเหนือนะครับคือมีมีประโยชน์มากอะคุณค่าทางโภชนาการสูงยับยั้งการเกิดมะเร็งได้ด้วยนะครับลดการเติบโตของเนื้องอกถ้าเอาไปคั้นเป็นน้ำผลไม้น้ำบีทรูทนะก็จะช่วยในการระบบไหลเวียนเลือดนะครับเขาบอกอย่างนั้นนะครับไอตัวนี้ก็นั่นแหละนะครับผมยังกินไม่หมดเลยมันเยอะเกิน กินให้ดูอีกที อร่อยจริงผมเป็นคนก็ไม่ชอบกินผักไม่ชอบกินเลยนะอย่างมะเขือเทศเนี่ยผมกินสดๆไม่ได้นะครับปากเปื้อนมันกินเลือดเลยนี่ โอเคก็อร่อยดีนะทุกคนถ้าใครหาเจอก็ลองไปกินดูแล้วกันผมไม่เคยกินนะที่บ้านผมใครอยู่ภาคเหนือก็ลองไปหาดูนะครับน่าจะมีเขาบอกว่ามีนะครับใน Wikipedia ไม่รู้จริงหรือเปล่าก็สำหรับรีวิวนะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่ถ้าเจออะไรแปลกๆเดี๋ยวจะมารีวิวกันใหม่เนาะวันนี้กับน้องบีทรูทนะครับก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้ากด subscribe นะถ้าชอบนะถ้าอยากให้ผมรีวิวอะไรอีกนะกด subscribe ไว้นะครับแล้วก็ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับคุณฤทธิ์รีวิวบ๊ายบายเงียบก็ มีเสียงเด็ก